วันนี้เนี่ยมันมีใน Facebook ว่างงานคุณนางงาม
อืม
ชุดเดี่ยวของลิซ่าที่คอนเสิร์ตไทยสามวันสามลุค
นี่นี่นี่
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ คือเป็นแบรนด์ของไทยหมดเลย ชุดสีทองเนี่ยแบรนด์ของฮุกส์
อันนี้วันแรก
นะวันแรก
วันแรก
วันที่สองเป็นชุดมวยไทย
อันนี้เกิดเหตุแล้วอ่า
I Wanna Bangkok นะคะยี่ห้อชุดลายธงชาติไทย
ครับ เมื่อคืน
คืออันคุนิยา
อืม
ในเวลาธงชาติไทยทีนี้พี่เขมรกันว่าอย่างนี้
<laughs>
ชุดโซโล่ลิซ่าเนี่ย
โอ้
สวยมากเล่นไฟวิบวับมากข้างหลังเป็นกิมมิกลายธงชาติไทยค่ะ
เนี่ยดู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 
อันคุนิยะแบรนด์คนไทยนะคะแต่พี่เขมรเขาบอกดีใจจังเลยลิซ่ารักเราเอาธงชาติเขมรไปเป็นเสื้อ
สี
ไม่ใช่จ้า
สีแดงสีน้ำเงิน
ลิซ่า love
แล้วก็สีสีทองสีเงินนะฮะสีเงิน
อ่า อ่า
ดู ธงชาติไทยครับเหม็นครับอย่าเข้าใจผิดนะครับให้ดูภาพที่สองข้างๆเห็นไหมฮะนั่นน่ะเป็นลายของธงชาติไทยไม่ได้มีตัวปราสาทของปราสาทขอมอะไรอยู่ตรงกลางเลย่
ใช
นะแล้วดูเนี่ยเขาเรียงเขาเรียงลำดับไว้ให้แล้วนะแดงขาวน้ำเงินเห็นไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ขาวแดงอีกทีหนึ่ง่
ใช ใช
ไม่ใช่แดงน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่น้ำเงินแดงน้ำเงินไม่ใช่คนละอย่างกัน
่ บอกขอบแกบอกขอบคุณลิซ่าที่ไม่ลืม
โอ้
Cambodia ไม่ใช่แก
อ่า เอาที่สบายใจแล้วกัน
เขมรเคมไวเคมไวโยมมั่วเลยเคมไวโยมมั่วเลยนะคะ